เข้ามาสิดเบ็ดทุกคนเลย เข้ามาใส่เบ็ดเนาะผู้ แถวบนเนาะเต็มเลย เข้ามาใส่เบ็ดเดี๋ยวนี้เขายังบ่ทันลงเนาะเพราะว่าลมมันแห้ง แล้วตาเขาใส่น่ะมีแต่ใส่นี่เลยทุกคนมีแต่สำคัญขึ้นไปเนาะ บ่มีแบบตัวน้อยๆ เบิ่ง สุดยอดเลยทุกคน ตัวยังใหญ่เนาะเบิ่ง ในกล่องมันอาจจะโตบ่ใหญ่ทุกคนเพราะว่าหมูจะเป็นยังแนวใดเนาะ เบิ่งหางมันก็หูทุกคนหางแดงๆเนาะ ได้มาเต็มเดียวทุกคน กราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านท่งนาคำเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เราก็สิมาทุกคนมา หาเหยื่อเบ็ดทุกคนว่า หว่านให้เอาเหยื่อเบ็ดทุกคนเอาปลาหน่อยเนาะ แล้วสิไปใส่เบ็ดทุกคนใส่เบ็ดเพียกเนาะ เราก็ บ่ว่าสิได้หลายหรือบ่ทุกคนเดี๋ยว ไป เบิ่งนำกันทุกคนว่าสิ ได้หลายหรือบ่เนาะ เราสิตึกเอาเหยื่อ ปลาหน่อยไปใส่เบ็ดเพียกทุกคน เดี๋ยวเราสิขี่เรือใส่ทั้งคนเนาะห่างแกงเลยทุกคน ตอนนี้ก็สิมาตึกเอาปลาหน่อยก่อนเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันทุกคนว่าสิได้หลายปานใดทุกคนเนาะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งทุกคน บรรยากาศยามเช้าๆทุกคนเบิ่ง เนาะบรรยากาศเดี๋ยวเราจะไปเลาะตึกตามแกงเลยทุกคนนี่ตามแกงหูนกทุกคนพอ ไป ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นี่เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวลงไปตึกแห่ก่อนไป นี่เนาะทุกคนตอนนี้ก็ ระยะเวทมาแล้วเนาะ นี่คือปลายาเบ็ดทุกคน เห็นบ่ มีแต่ปลายาเบ็ดเนาะ หาหกโตทุกคน เดี๋ยวไปใส่เบ็ดก่อนเนาะ เบิ่งน้ำไหลทุกคน ของมันสีม่วงๆทุกคน ของมันอยากมั่วเนาะ ไป ทงเฮา เดี๋ยวหล่อไปขี่เรือทั้งพุ่นทุกคน ไปจะได้ก็ฝาก ติดตามส่องบ้านท่งนาคำของเรานี่เนาะทุกคนเนาะ ไป อือหือ ได้แล้วครึ่งโลทุกคน ได้มาแต้มหนึ่งเนาะ เราใส่เป็นเหยื่อนะทุกคน นี่ ขี้กระเดือนทุกคนหรือว่าใส่เดือนนั่นเองเนาะ ได้อยู่ประมาณครึ่งโลทุกคน ประมาณอยู่ ครึ่งโลเนาะทุกคนนี่เนาะ คือว่า ใส่ได้อยู่ทุกคน มีปลาที่เหลือเราใส่เหลือใส่เบ็ดใหญ่ทุกคนเหลือสองตัวเนาะ นี่เป็นปลาคึงทุกคนรวบ เออปลาคึงแหละทุกคน หางแรงๆทุกคนเบิ่ง ได้อยู่ประมาณครึ่งโลทุกคนหรือหกขีดเจ็ดขีดประมาณนี้แหละเนาะ เกือบโลเลยทุกคน สุดยอดทุกคนเราบ่ได้ถ่ายตอนใดทุกคนเพราะว่า ลมมันแห้งเลยทุกคนเลย เบิ่งลมทุกคนเบิ่งคลื่นน้ำพู อือหือทุกคน คลื่นน้ำแบบมันแห้งเกินทุกคนเลย ถึงคลื่นน้ำถึงลมเนาะทุกคนเนาะ เพื่อเฮาสิอันนั้นได้ทุกคนเป็นเถื่อใดเนาะ ถือว่า สุดยอดทุกคน อืมเบิ่งหนวดทุกคน วันนี้จะได้เห็นโตแบบ เมื่อวานนี้ สะบานเขาได้ใหญ่กว่านี้ทุกคนประมาณ สองโลหรือสามโลไปเลยทุกคนปลานี่เนาะปลาคึงนี่แหละทุกคน เบิ่ง โต ใหญ่มีสำแคนเนาะทุกคนกลัวแคนเนาะอีกเนาะ สุดยอดทุกคน มันคืออันนั้นเนาะ พอเอาเองทุกคนไปยามเบ็ดคือกันแหละอยู่ใส่อยู่ห่างแกะเนาะ เอาเหือไปบ่ได้เพราะว่าน้ำมันแห้งเกินทุกคน นี่ก็เป็นเหือของเราเองทุกคน นี่เนาะ เหือเป็นเหือใหม่ทุกคนเหือลำเหือใหม่เนาะ เห็นบ่ทุกคน สุดยอดเนาะ เดี๋ยว เราจะใส่เพียกอีกทุกคน เพียกอะ เพียกมันใหญ่เนาะนี่ใส่แหลบๆทุกคน สองสายเนาะต่อกันหมู่อะ สิคำหรือบ่เนาะนี่เบิ่ง โอ้ ตอนนี้ปลาอันนั้นหลายทุกคนปลา ใหญ่หลายเนาะมีแต่ เข้ามาสิดเบ็ดทุกคนเลย เข้ามาใส่เบ็ดเนาะผู้ แถวบนเนาะเต็มเลยเข้ามาใส่เบ็ดเดี๋ยวนี้เขายังบ่ทันลงเนาะเพราะว่าลมมันแห้ง เออ แล้วตาเขาใส่น่ะมีแต่ใส่นี่เลยทุกคนมีแต่สำคัญขึ้นไปเนาะ บ่มีแบบตัวน้อยๆ เบิ่ง สุดยอดเลยทุกคน ตัวยังใหญ่เนาะเบิ่ง ในกล่องมันอาจจะโตบ่ใหญ่ทุกคนเพราะว่าหมูจะเป็นยังแนวใดเนาะ เบิ่งหางมันก็หูทุกคนหางแดงๆเนาะ ได้มาเต็มเดียวทุกคน สุดยอดเนาะ เขาตึกแห่ทุกคน คุณพ่อเองยามเบ็ดเนาะ ไป นี่เนาะทุกคน เดี๋ยวเราจะไป เลาะหา ขี่กระเดือนก่อนทุกคนเพราะว่า เอามาเป็นเหยื่อเบ็ดทุกคนเพราะว่าเหยื่อเบ็ดเขา เบ็ดหน่อยทุกคนเราใส่เพียงเบ็ดหน่อยเนาะ อันนี้เขาก็ยามเนาะ พอเขายามเรียบร้อยเบิดแล้วทุกคนถือ ปลาเครื่องตัวหนึ่งเนาะ เขาก็ตึกเหยื่อเบ็ดกะ หลายๆตัวอยู่ทุกคน ดีพอแต่เบ็ดใหญ่เนาะ แล้วยังเบ็ดหน่อยทุกคนเขาจะใส่เป็น เหยื่อใส่เดือนทุกคน ไป ทุกคนเดี๋ยวเราไปหา ยิงเอาใส่เดือนก่อนทุกคนรอขี่กระเดือนนั่นเองเนาะ ไป ดินมันเริ่มมันเริ่มแห้งเลยทุกคน ขี่กระเดือนก็เริ่มมาหยาแล้วเนาะ เพราะว่ามันล่มทุกคนล่มแล้วมันแห้งเนาะ บรรยากาศทุกคน บรรยากาศยามเช้าๆทุกคน เมฆฟ้า เมฆเต็มฟ้าเนาะ นกกระล่าอยู่ทุกคนเป็นนกอะไรเนาะนกกระจุกทุกคน นกหน่อยอะไรเนาะ เบิ่งบรรยากาศ ตามธรรมชาติทุกคน ไปเดี๋ยวไป หาเหยื่อก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวมันสิ เพลนซื่อเดี๋ยวเราจะลงไปยามเบ็ดอีกเทื่อนึงเนาะ ไป นี่เนาะทุกคน ตอนนี้ก็ได้เลยทุกคนได้บหลายเนาะนี่ ประมาณห้าหกโตทุกคนเพราะว่า เอาไม้ขุดเอาทุกคนบ่ได้เอาอันนั้นเนาะ บ่ได้ถือเสียมมาทุกคน เดี๋ยวสิไปยามเพียงแล้วก็ไปใส่เหยื่อปลาเนาะ เพราะว่า เป็นเราใส่เส้นเดียวทุกคน ใส่เพียกเดียวเนาะ หาล่างหกล่างเองทุกคน เอ่อโชคดียังโชคดีเนาะที่ ได้หนึ่งแต้ม ไป เดี๋ยวไปใส่เหยื่อปลาก่อนทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นกัน อี พี อี พี สองเนาะ ก็ฝากติดตามแล้วก็ กดไลค์กดแชร์เนี่ยทุกคนฝากกดติดตามเนี่ยเนาะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปใส่เหยื่อเบ็ดปลากันเนาะ มาลุ้นนำกัน อี พี อี พี สองทุกคน ไป เออ <coughs>